โอ้โหหอดใส่อ่อนครับมา30 กีบเด้อพี่น้องครับหัวข้าวหอนเนาะ
ตอนละเนาะ
พี่น้องครับ พุ่นละ
คันบ่ว่าฮ้อนก็บ่เป่า แต่งจริงบ่โจ
สวัสดีครับมิตรดานฟติกุลหอดสู้ขุนสุขคนครับมาพี่น้องมา นี่ครับ มาครับพี่น้องครับก้อยตับครับ บัว โอ้โหหอดใส่อ่อนครับมา30 กีบเด้อพี่น้องครับก้อยตับล้วนๆครับพี่น้องพร้อมเครื่องใน
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะเพิ่น
มาครับพี่น้อง
อยู่ว่าเพิ่นไหน
ก้อยตับครับไม่ว่าเครื่องในครับ
เขาฮ้อนเด้
พุ่นละ
เนี่ยคันบ่ว่าฮ้อนก็บ่เป่าโอ้
กับเป่า เอาหัวข้าวหอนเนาะ
ตอนละเนาะ
พี่น้องครับพุ่นละ
คันบ่ว่าฮ้อนก็บ่เป่า ใช่บ่
ใส่อ่อนแล้วครับ ใช่ครับพี่น้อง ตับนะ ตอนนี้เงียบงามเสียพี่น้องเอ้ย เกียรติสู้จัดให้ครับพี่น้อง
หืม
หย่อนมาแล้วครับ ไงน้องกับว่า
หืม
ครับ หวาน
บ่เอิ้นลูกน้องมากินนำ
ทำความสะอาดอยู่คุณ
ใจ เอาอยู่ใส่ปุ๋ย
โคตร
พวกแต่
ใช่ไหม พวกแก่หน่อย
ต้นตะแหกอ่ะ
เอาไปกวด ไม่เอาโคกไม่หน่อยออก เนี่ยดอกตับ
แต่งจริงบ่โจ
คักเลยพี่น้อง
มันสั่นไหม ขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อจ้ะ เห็นโอ้ยแดงแค่ใบขอผ่านไปสิว่า
เปิดไว้ก็ได้ครับ เปิดไว้ไฟปัวพุกไว้ก็ได้
ฟังแต่เสียงอ่ะ
ปลาตับก่อนกลุ่มๆเนี่ย
ตามเห็นๆนะ เพราะว่าสิเกียกต้มล่ะ เป็นหยังหูปะ ข้อยเฮ็ดความ ใช่ตัวเราเรียนให้อยู่ เพียความพี่น้อง มันเพียแล้วมันเป็นหลุดมือ มันบ่ได้เกียกต้มใจ เขาติดมือเพราะมันสิใหญ่ไปหนาเด้ปุ้ย
เดี๋ยวใส่
เนี่ย
งาม
เราเจียดไอ้ปุ้ยเราเจียดหน้า
กูดยังหน้า เรียกว่าเห็น
เดี๋ยวไปทางนั้นขาวทางนั้น
ขาว แดด
เทิงแดดเทิงอัน เพิ่นเผาอัน ควัน กลุ่มอยู่มันเป็นหมอกๆคนเผา ต่อเฟี้ยง เผาก็ระวังเอาพี่น้องเอ้ย คือมือมันแรงเนาะ อาการแห้งแล้ง
ใจกบ ฝุ่น โอ้แซ่บครับพี่น้องเลย
ก่อนตับเหลี่ยมยบๆอยู่
งำ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง งานแท้หน้าโค้งลงนี่เลย ให้ตับมันคือสอลุงน่ง กิโลหนึ่งละซอย3เกียง
เอาไปทางไหนบุแล้วก็มี
ครับว่า เราไปเห็นงานต่อ
เดี๋ยว
แม่น
เดี๋ยวเราห้องอยู่ที่คุยคนละจีบเดี๋ยว แตงอ่อนดี มันกินแตงเขากินห้าง
นี่ไง ปานงาปีกใหม่หรอ
ขม ขมดีครับ อำลำ กินไปเลย ไปปีนของเขา
อ๋อเข้าไป
ก็ย่านเขาเอาหนีเนาะ มันสิหาได้ มันหาง่ายๆเด้พี่น้อง มันสิได้หน้าต่างคือ
ขี่ม้าตาย3ตัวเนาะ น้องพ่อ แล้วก็พากัน มาตัวที่3ก็เราจะไปฝัง ก็ได้เห็นการทำ ครับ แบบ น้องเอ้ย แตงเบาตัว
ปิดได้แล้วมันบ่
ปิดแล้ว โอ้ถือว่าคักพี่น้อง สมคำล่ำลืออีหลี เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับพาพี่พาน้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะผู้ใดบ่กินดิบบ่กินหยังก็ขอตัวขอไปครับเปิดไว้ซื่อๆว่าไฟห่มเต็งไว้ก็ได้เว้าอ้อมอ้อมมีแต่ไฟห่มก็ได้ครับพี่น้องเอาคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ